วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโครงการศูนย์นวัตกรรมการผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์เพื่ออุตสาหกรรมอาหารนะคะ จุลินทรีย์ที่ว่านี้จะมีประโยชน์อย่างไรไปชมกันค่ะ ก่อนอื่นอยากให้ท่านผู้ว่าการช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งอะค่ะว่าการผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์เพื่ออุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างอะคะ
โครงการวิจัยและพัฒนาเพื่อที่จะนำเอาความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยก็เป็นความหลากหลายทางชีวภาพที่ประเทศไทยมีความได้เปรียบอยู่แล้วนะคะ เราก็นำเอาจุลินทรีย์ที่อยู่ในคลังจุลินทรีย์ที่วว.มีเป็นหมื่นกว่าชนิดนะคะ หยิบขึ้นมาแล้วก็นำมาขยายผล โดยการนำเอาจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อระบบทางเดินอาหารของเราเนี่ยค่ะมาสร้างให้เป็นโปรไบโอติกส์นะคะหรือพรีไบโอติกและโปรไบโอติกส์เนี่ยเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นนะคะ ก็การทำอาหารยุคใหม่เนี่ยค่ะใช้จุลินทรีย์ตรงนี้เข้าเป็นตัวเสริมเข้าไป มันจะไปแก้ โรคที่เกี่ยวกับหัวใจความดันพวกโรคที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยค่ะต่างๆเหล่านี้มันก็จะช่วยเสริมให้สุขภาพเราดีขึ้น
จากที่มีนักวิจัยทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าอาจารย์ในมหาวิทยาลัย หรือนักวิจัยของวว.เอง ได้วิจัยจุลินทรีย์ และทดสอบจุลินทรีย์ว่ามีประโยชน์อย่างแท้จริง และจุลินทรีย์เหล่านั้นมีความเหมาะสมกับประเทศไทย มีความเหมาะสมกับคนไทย มีความเหมาะสมกับ สัตว์เศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ ซึ่งจากประโยชน์เหล่านี้ทางศูนย์ ICPIM ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นหน่วยงานที่รับช่วงมาจากงานวิจัยในห้องปฏิบัติการ ก็คือหลังจากที่ได้จากห้องปฏิบัติการแล้วทำอย่างไรให้ขยาย สเกลให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ที่นี่เป็นแหล่งที่สำหรับการขยายสเกลและพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้เกิดการซื้อขายได้ในเชิงพาณิชย์ แล้วก็จะนำในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยครับ
นอกจากนี้ยังเป็นการต่อยอดนำเอานวัตกรรมที่ทางวว.วิจัยส่งต่อไปยังผู้ประกอบการเพื่อนำเอาเทคโนโลยีการผลิตจุลินทรีย์ก่อเกิดอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพภายในประเทศต่อไป
คือตอนนี้เรากำลังสร้างผู้ใช้นะครับผู้ใช้เทคโนโลยีนะครับซึ่งตอนนี้มันจะใกล้กับผู้บริโภคแล้วใช่ไหมประโยชน์ที่เกิดจริงๆอีกอันหนึ่งคือผู้บริโภคจะได้ผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกที่ดีแล้วก็ราคาไม่แพงนักการเข้าถึงของการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆพวกนี้ราคาจะไม่สูงมากนักอันนั้นคือสิ่งประโยชน์ที่ได้จากในช่วงแรกในช่วงที่2ก็คืออุตสาหกรรมผู้ประกอบการขนาดใหญ่ที่จะเป็นผู้ผลิตแล้วอันนี้คือเป้าของเราระยะอีกระยะหนึ่งคือเราต้องการให้มีเกิดอุตสาหกรรมที่เรียกว่าอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพภายในประเทศซึ่งเป็นอุตสาหกรรมใหม่ จะเป็นผู้ผลิตนะครับจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะครับเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่จะรองรับการใช้งานจริงๆทั้งประเทศ อันนี้ก็คือแผนของเรางั้นกระบวนการต่างๆที่จะเกิดขึ้นในที่นี้เนี่ยจะส่งเสริมควบคู่กันไป ทั้งผู้ที่ใช้และผู้ที่เป็นผู้ผลิต
จะเห็นว่าเทคโนโลยีโปรไบโอติกมีประโยชน์และก็อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดนะคะ ดังนั้นการพัฒนาและก็ต่อยอดโครงการนี้จึงมีประโยชน์อย่างมากต่อคนไทยค่ะ